أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัฎฎุฮา บทอัฎฎุฮาเป็นบทมักกิยะห์มีสิบเอ็ดองค์การ บทได้เริ่มด้วยการสาบานต่อความประเสริฐของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะว่าพระเจ้าของท่านไม่ได้ทอดทิ้งและไม่ได้โกรธเคืองท่านตามที่พวกมุชริกีนกล่าวอ้างแต่ประการใด สำหรับท่านณที่อัลลอฮ์นั้นมีตำแหน่งสูงและมีสถานะอันยิ่งใหญ่ และบทได้แจ้งข่าวดีแก่ท่านถึงการประทานให้อย่างมากมายในโลกอาคิเราะห์และสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้แก่รอซูลของพระองค์ เช่นการมีชื่อเสียงเกียรติยศเกียรติศักดิ์และการช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่ บทนี้ได้จบลงด้วยการสั่งเสียแก่ท่านสามประการด้วยกัน เพื่อให้สอดคล้องกับความโปรดปรานสามประการดังกล่าวข้างต้นคือหนึ่งให้ความสงสารแก่เด็กกำพร้าสองเมตตาต่อผู้ที่มีความต้องการ สามช่วยเหลือผู้ยากจนขัดสน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
والضحى والليل إذا سجى.
ขอสาบานด้วยเวลาสายและด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันมืด
ما ودعك ربك وما قلى.
พระผู้อภิบาลของเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเจ้าและไม่ได้โกรธเคืองเจ้า
وللآخرة خير لك من الأولى.
และแน่นอนบั้นปลายเป็นการดียิ่งแก่เจ้ากว่าเบื้องต้น
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
และแน่นอนพระผู้อภิบาลของเจ้าจะให้แก่เจ้าแล้วเจ้าก็จะพอใจ
ألم يجدك يتيما فآوى.
พระองค์ไม่ได้ทรงพบเจ้าเป็นกำพร้า แล้วทรงให้ที่พึ่งดอกหรือ
ووجدك ضالا فهدى.
และทรงพบเจ้าระเหเร่ร่อนแล้วก็ชี้ทางนำแก่เจ้าใช่ไหม
ووجدك عائلا فأغنى.
และทรงพบเจ้าเป็นผู้ขัดสนและให้ความมั่งคั่งแก่เจ้าใช่ไหม
فأما اليتيم فلا تقهر.
ดังนั้นสำหรับเด็กกำพร้าเจ้าจงอย่าข่มเหง
وأما السائل فلا تنهر.
และส่วนผู้เอ่ยขอนั้นเจ้าจงอย่าตวาดขับไล่
وأما بنعمة ربك فحدث.
และส่วนความโปรดปรานแห่งพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นเจ้าจงแสดงออก